สวัสดีครับแฟนๆชุดขยันหวยฮานอยนะครับ ประจำวันที่ 18 นะครับ เดือน 963 นะ เดี๋ยวละพามาชมวันที่ 17 กันนะครับ วันที่ 17 นะนี่ครับ ตอนนี้อัดคลิปตอนกลางคืนนะพรุ่งนี้จะได้ไม่รีบนะครับจะลงให้ตั้งแต่คืนนี้เลยนะ เอาดูผลของวันที่ 17 นะครับ มีรัฐบาลลาวด้วยนะครับ เอาไล่จากหน่วยพิเศษก่อนนะ 61296 นะครับ จุดนี้เข้าบ่อยเหมือนกันนะตัวสุดท้ายนะครับตัวแรกและตัวสุดท้ายนะฮะ612 12ไม่เข้าเข้า96นะครับ ส่วนน้อยธรรมดา17085อันนี้มันอยู่ตรงนี้นะ ไม่ได้ลง3ตัวให้นะครับ จริงมันก็จะอยู่ใน ชุด V shape นี่นะครับ071นี่นะ ก็จะได้70แล้วก็ ตัวเดียว07นะครับ07มาร์กไว้ด้วยนะตัวเด่นด้วยนะ0709นะฮะ07นะ85ไม่มีนะฮะ ส่วนนอ VIP 79076นะครับ079เป็นแนวนี้เลยนะเครื่องหมายถูกนะครับ709นะครับ7 7 790นะ90นะครับ เข้ากลุ่มนี้นะ แล้วก็76นะครับอยู่ใกล้กันนี่ครับ76นะครับ ส่วน ลาวนะครับ13811ไม่มีนะฮะ38ไม่มา เพราะฉะนั้นก็ จาก8เข้าไป4นะ เข้าไป4นะครับ ถือว่าใช้ได้นะ เวลาท่านตามท่านไล่ที ละตัวนะครับ อันไหนไม่เข้าก็ ข้ามมานะครับถัดมาจนเจอแล้วหยุดนะครับ อย่าตามทั้งหมดนะครับไล่จาก VIP ก่อนนะ VIP ถ้าเจอ96เสร็จปุ๊บก็หยุดเลยนะครับ ถ้าไม่เจอก็ถัดมาอีกนะครับเป็นนอยธรรมดานะ ถ้าไม่เจออีกก็จะเป็นนอย V ลงมาอีกนะครับ ว่าสูตรนี้เราก็จะไม่พลาดนะก็จะ เข้ากันแทบทุกวันอันนี้ก็เข้านอยธรรมดาเลยนะครับเนี่ย46ก็หยุดได้เลยนะครับ อันนี้ก็19ตรงนี้ก็หยุดได้เลยนะฮะ นะโอเค เดี๋ยวเราไปดูชุดเด่นกัน อ้าว ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวมาดูวันนี้กันนะครับวันที่18นะครับวันที่18นะครับ นี้ได้ตัวเลขค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะฮะ3กลุ่มเหมือนเดิมนะ404 06 46นะครับ กลุ่มที่2นะฮะ71 78 79 73นะครับ18 19 13 89 83 แล้วก็ 93 นะครับ กลุ่มที่ 3 นะครับ 07 01 08 นะครับ 09 03 นะครับ 47 41 48 49 43 นะครับ 67 61 68 69 และ 63 ทั้งหมด 28 ตัวนะฮะ 28 ตัวนะครับ นะ โอเคส่วนชุดเด่นวันนี้นะฮะชุดเด่นวันนี้ ให้น้ำหนักไปที่เลข 6 นะ เด่นเลข 6 นะครับ 6 ก็มี 06 46 นะครับ 46 แล้ว 67 นะครับ 67 61 68 69 แล้วก็ 63 นะครับ นี่นะครับ ส่วน 3 ตัว 0 4 6 ถ้าเด่น 6 นะ 4 6 8 4 6 3 นะครับ 4 6 9 4 6 7โอเคไว้ 5 ชุดพอนะครับ เบาๆนะฮะไม่ต้องเยอะนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับชุดขยันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปซื้อปากกาใหม่ละ นะครับก็ฝากคำเตือนไว้เช่นเคยนะฮะตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นนอยพิเศษนะครับ ต่อจากพิเศษก็เป็นนอยพิเศษ VVP นะฮะ อันนั้น เราจะเปิดเป็น ไลน์ไปให้นะ ถึงเขาไปอยู่ในกลุ่มนะเดี๋ยวจะแชร์เลขในกลุ่มนะกลุ่มนั้น ค่อนข้างที่มิดชิดนิดนึงนะครับเงื่อนไขก็ไม่เยอะนะฮะนิดหน่อยนะครับ เน้นว่าเข้าไปได้เลยครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะ ฟรีนะครับ โอเคครับชุดขยันเดี๋ยวลงในช่อง ตุ้ม Channel หวยฟรีนะครับ ช่องน้าตุ้มจะไม่ลงแล้วนะฮะสำหรับ หวยนะครับก็จะลงเป็น คลิปทั่วไปนะฮะในช่องนั้นนะครับช่องน้าตุ้ม Channel นะฮะ โอเคครับวันนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะครับ ขอทุกคนทุกท่านโชคดีนะฮะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ